ลูกศิษย์แน่นแห่ร่วมพิธีบวงสรวง สักลายในมือจุดเทียนชีวิตเสริมดวงเพิ่มโชคลาภแม่ครูจุดธูปเห็นเลขแบบชัดๆ ที่บ้านกันจานตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นบ้านของแม่ครูขวัญธิดาเทพ แม่หมอคนดังประจำจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งอาจจะมีบรรดาเหล่าลูกศิษย์นะครับที่ให้ความเคารพนับถือนะครับ จะมีชาวบ้านต่างๆนะก็จะมีการทำพิธีลงหน้าหน้าทองนะครับ เปิดโชคลาภ นะครับเพราะต่างประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องการงานบางคนก็ได้โชคลาภมาต่อเนื่องนะครับ ในการทำพิธีนะครับไม่มีการเก็บเงินนะครับ มีเพียงแค่ค่าครูบูชา สิบสอง บาทเท่านั้นนะครับผม
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่มาในงานนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณแม่ขวัญนะครับที่ ทำให้ผมได้รู้จักที่นี่ทำให้ผมได้รู้จักว่าการให้คืออะไร นะฮะครั้งแรกที่ผมมาเนี่ยจริงๆผมมากับน้องสาวคือคุณเก๋ นะครับคุณเก๋เขาบอกว่าให้เชิญมาเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีการขอขมากรรมซึ่งเราเองเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรมาบ้างมันชีวิตมันล้มลุกคลุกคลานตลอดนะฮะก็เลยมาพอมาครั้งแรกที่เห็นเนี่ยที่สัมผัสได้คือ แม่ครูไม่ธรรมดาแล้วก็ เราเหลือไปเห็นตรงด้านนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีพวกข้าวปลาอาหารวางอยู่เราก็สงสัยว่าเอ๊ะแม่ครูอยู่ที่นี่เนี่ย ทำไมมีของเยอะแยะขนาดนี้ แม่ก็ได้บอกว่าแม่เนี่ย เลี้ยงดูเด็กๆซึ่งละแวกแถวนี้เนี่ยบางคนพ่อแม่ไม่มีเวลาบางคนพ่อแม่ฐานะยากจน แม่ก็ได้ช่วยเหลือเด็กๆมาตลอดนะฮะซึ่งจุดนี้เองเป็นจุดที่ จุดประเด็นจุดประกายให้พวกเราได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ย แม่ไม่ธรรมดาแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ทักผมมาว่า ปีนี้จะมีการสูญเสียแล้วก็ช่วยไม่ได้จริงๆตรงนี้เราเราค้านในตัวทีแรกเลยว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นกับตัวเราจริงหรือเปล่า นะพอกลับไป ผมก็ได้สูญเสียพี่สาว แล้วก็สิ่งที่แม่ให้อีกอย่างหนึ่งว่ากลับไป เดี๋ยวลูกจะได้งานแล้วผมก็ได้งานละครสามเรื่องติดกันนะฮะแล้วก็เรื่องโชคลาภเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราเราเราไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันหรืออะไรนะเราก็ซื้ออุดหนุนรัฐบาลมันก็ได้มาตลอดแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่แม่พูดไปเนี่ย มันใช่นะ เราก็เลยจุดประเด็นว่า ทำยังไงเพื่อตอบแทนบุญคุณแม่ซึ่งทางเก๋เนี่ยเขาก็ คิด แล้วก็มันเป็นความโชคดีที่ทุกๆท่านที่มาที่นี่นะครับทุกๆท่านมีบุญมีศีลเสมอกัน มีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกๆคนเคารพนะครับเราได้มาเจอกันในงานบุญวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาร่วมกันบริจาคกราบขอบคุณสายทานน้ำใจของทุกๆท่านนะครับสิ่งของตรงนี้เนี่ยแม่จะนำไปต่อบุญนะครับเป็นสะพานบุญให้กับพวกเรานะครับได้ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่ยากไร้นะครับยังไงวันนี้เรามาแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้นะครับขอได้โปรดดลบันดาลให้กับทุกๆท่านที่อยู่ณที่นี้ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานไปไหนก็ขออย่าได้ทุกข์อย่าได้ยากอย่าได้เจ็บอย่าได้จนขอให้ร่ำรวยมั่งมีตลอดไปครับสาธุขอบพระคุณครับ
ซึ่งแม่ครูขวัญธิดาเทพนะครับ นอกจากทำพิธีด้านสายมูแล้วนะครับ ยังใจบุญนะครับ ผมมีการทำอาหารเลี้ยงเด็กกำพร้าเด็กยากไร้เด็กพิการนะครับมานานนับ สิบห้า ปี โดยการนำเงินจากการทำพิธีทั้งหมดนะครับ เป็นทุนซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารเลี้ยงเด็กยากจนคนพิการนะครับ
ค่ะก็นะคะวันนี้ขอบคุณทั้งคณะนะคะ คุณเก๋หรือว่าอีเก๋แสนล้านนะคะ ซึ่งฉายาที่คุณยายผันตั้งให้ แล้วก็ กับท่านผู้กำกับนะคะ ชื่ออะไรแม่จะจำไม่ได้นะคะนะคะพี่ปันใช่ไหมคะ ยศตำแหน่ง ลืมหมดแล้วค่ะนะคะ ตื่นเต้นและดีใจนอนไม่หลับสามเดือนลูกจ๋านะคะ ความเป็นมาของแม่นะคะ ที่ตั้งมั่นทำคุณงามความดี บนความเจ็บปวดนะคะ เยอะมาก นะคะก็ วันนี้อุ้ยร้องหน่อย วันนี้นะคะมีคนที่มองเห็นในสิ่งที่แม่ทำมาตลอดนะคะ อาหารนะคะตั้งแต่ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นสองแถวนะคะดูดวงมาละเก้าบาทวันหนึ่งร้อยคนได้เก้าร้อยซึ่งดูดวง ปังมากนะคะแต่ว่าเก้าร้อยของแม่สะสมเจ็ดวันสิบวันถึงจะได้กับข้าวหม้อหนึ่ง ทำมาตลอดนะคะจนมาวันหนึ่งที่มีสื่อนะคะในโลกของอ่าเขาเรียกอะไรนะ เฟซบุ๊ก ใช่ไหมอ่านะคะ แม่ก็เลย มีลูกศิษย์เยอะขึ้นนะคะแต่ว่าไส้ในของมันจริงๆนะคะก็คืออ่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่คุณแม่พูดอะไรไปมันก็ออกคือบุญที่สร้างหรือเปล่าไม่รู้นะคะนี่มันทำให้คนรู้จักเราเยอะขึ้นมีปัจจัยทำกับข้าวได้ทุกวันนะคะ ทุกคนสงสัยว่าใครเป็นคนทำกับข้าวอร่อยๆนะคะคุณแม่ทำเองนะคะให้ แม่บ้านที่มีฐานะยากจนที่ลำบากมาอยู่ด้วยหลายคนหลายสิบชีวิตในนี้สิบกว่าชีวิตนะคะแล้วก็เด็กๆที่ทานกับข้าวอยู่รุ่นต่อรุ่นตอนนี้เขามีลูกมีผัวหมดแล้วก็เหลือรุ่นหลังนะคะ รุ่นต่อรุ่นนะคะกินมาหลายสิบปีนะคะตั้งแต่มาเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่สิบหกปีตั้งแต่สิบหกปีที่แล้วนะคะคือกินมาตลอดนะคะมีบ้างหยุดบ้างแต่ทุกวันนี้ไม่ทำทุกวันเฉลี่ยค่าใช้จ่ายต่อวันวันละ สามพัน ห้าแม่ขวัญเอามาจากไหนไม่เคยลงสื่อเลยลูกศิษย์บังคับให้ลงนะคะเอาปัจจัยนั้นมาจากไหนจากลูกศิษย์ทุกคนที่หนึ่งมาดูดวงแล้วใส่พานครูมานะคะสองมาจากลูกศิษย์ที่ถวายส่วนตัวให้ซื้อเครื่องสำอางเสื้อผ้าแม่ก็บอกไม่ซื้อเดี๋ยวลูกศิษย์จะซื้อมาให้ทุกชิ้นนะคะแม่ก็ไปทำกับข้าวนะคะซื้ออาหารมาแล้วก็มีน้องๆในครัวที่ช่วยทำประมาณ
ส่งผมด้วยนะแบตหมดแล้ว
ห้าหก คนนะคะซึ่งแม่จะเลี้ยงกันทั้งครอบครัวก็จะมีข้าวสารอาหารแบ่งปันไปตลอดนะคะแล้วก็ทำกับข้าวเองนะคะทุกวัน เออทำกับข้าวตรงไหนได้ดูดูอาณาเขตแล้วมันแคบมากนะคะแต่งอย่างนี้สวยทะลือออกดูไม่ได้เลยบ้านรั่วอยู่ไม่ได้ลูกศิษย์มาซื้อประตูให้ซึ่งพี่ร่ำรวยกับเศรษฐีซื้อประตูใส่ให้นะคะห้องน้ำเพิ่งสร้างจากแรงลูกศิษย์นะคะสร้างตรงนี้ลูกแรงลูกศิษย์ทั้งหมดเลยแล้วก็ทำตากแดดค่ะทุกคนค่ะสีผิวถึงเป็นอย่างนี้ยืนตากแดดแล้วก็ทำกับข้าวกว่าจะได้แต่ละถาดเราต้องมานั่งรอเด็กนักเรียนเลิกว่าวันนี้ เลิกหรือยัง นะคะพอเขาเลิกมานะคะก็เตรียมตักอาหารให้นะคะนี่คือสิ่งที่แม่ทำมาตลอดสิบหกปีกับการเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ได้มีคุณความความดีอะไรไม่ได้อยากได้อะไรนะคะอยากได้ที่สุดนะคะก็คือข้าวสารแล้วก็น้ำนะคะเพราะว่ามันซื้อแล้วมันแพงสำหรับแม่นะแพงมาก แล้วก็ ข้าวนั้นก็จะมีคนต่างถิ่นมาขอเป็นผู้ป่วยของแม่เยอะมากแล้วแม่ว่าแม่ไม่สามารถเลี้ยงคนได้แม่ไม่ได้เป็นนายกแม่เป็นผู้ใหญ่บ้านตัวเล็กๆต่างต่างหมู่บ้านมาขอมาขอเลยนะคะคนป่วยก็มายกมือไหว้อยากลูกแม่นะคะ
นะครับในวันนี้เองนะครับลูกศิษย์และก็ชาวบ้านครับเดินทางมาหลายที่นะครับแล้วก็ มาร่วมกันลงขันนะครับเพื่อซื้อข้าวสารอาหารนะครับมาทำบุญแจกทานในพิธีนะครับท่านผู้ชมครับผมอ่าแล้วก็ลูกศิษย์จากกรุงเทพนะครับเล่าให้ฟังว่ารู้จักแม่ครูผ่าน TikTok นะครับจึงเดินมาทำพิธีนะครับจึงได้มาทำพิธีที่นี่นะครับแล้วก็ประสบผลสำเร็จด้านธุรกิจนับหลายล้านบาทนะครับวัน
หรับที่มาเจอแม่นะคะ ก็ก็ดูไลฟ์สดของแม่นะคะ ก็ แม่จะเป็นคนที่แบบมีความเมตตาเลี้ยงเด็กเลี้ยงอาหารทุกวัน เราเราก็เป็นคนที่ทำบุญทำทานอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เลยเห็นจริตของแม่เราก็ถูกใจ เราก็เลยแบบว่า เออ แบบเออเออตรงเนี้ยเราก็เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเข้ามา เข้ามาครั้งแรก ได้ประมาณสองวัน แล้วแม่ก็ไปที่เขตทางเข้าไปกรุงเทพเพื่อที่จะลงนะให้ให้ลูกศิษย์ลูกหานะคะ เราก็ก็เลยทักไปว่า เออแม่เป็นยังไงเข้าเข้าไปเยี่ยมหาไอ แวะมาที่โรงงานไหมเราก็เลยเออแม่ก็เลยได้ไปเหยียบให้ครั้งแรกเลยนะคะ ไม่เคยไปเหยียบให้ใครนะคะ ก็คือแม่พอแม่ไปเหยียบแล้ว จากที่เราซบเซาอยู่ก็คือปัญหาตรงนั้นตรงนี้ก็รุมเร้าของเราอยู่ ก็เกิดปาฏิหาริย์ไม่ว่าทั้งตัวเลขเงินทองอะไรแบบเนี้ยก็จะพลิกชีวิตขึ้นมาทันที เห็นทันตาหรือว่ารายวันนะคะ จากที่แบบเข้ามาจนทุกคนให้ฉายาว่า สมชื่อกับโชคดี โชคดีจริงๆ แล้วก็ แม่ก็ตั้งฉายาให้โชคดีพันล้านนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เห็นที่บังเกิด แล้วก็ได้ได้มาเหยียบศาลยายพันธุ์ครั้งแรกก็เมื่อวานนะคะ เข้ามา พอพอมากราบปุ๊บกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เปิดโชว์ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สิ่งที่เห็นเห็นจริงเราเห็นกับตา เราก็โชว์ในกลุ่ม เราเรามีสิ่งที่โชว์ได้จริง ถ้าเข้ากลุ่มจริง แม่ทำจริง แล้วก็แจกทานจริง คนไหนที่ศรัทธาศรัทธาแล้วจะพารวย แล้วจะพลิกชีวิตจริงค่ะ เห็นจริง ตรงนี้ confirm นะคะ ตรงนี้ confirm สำหรับแม่ก็คือว่าเรามีหลักฐานแล้วก็โชว์ได้ของจริงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่ก็นำคาราวานขนข้าวสารอาหารแห้งนะครับหลายสิบตันนะครับ
เกิดขึ้นจริงทุกเหตุการณ์นะคะ
โดยมีรถนำขบวนนะครับชาวบ้านฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนานนะครับ เพื่อมอบให้กับแม่ครูนะครับ ภายหลังจากการ ทำพิธีบวงสรวงเสร็จนะครับแม่ครูก็ได้จุดธูปนะครับ ได้ตัวเลขนะครับผม อ่าก็จะมีเลขสามเจ็ดสามนะครับ เมื่อชาวบ้านรู้ก็ต่างที่จะมุงเลขลอตเตอรี่นะครับผมต่างซื้อเจ็ดสามเกลี้ยงเลยนะครับในพริบตานะครับผมอ่าแล้วก็ในช่วงกลางคืนนะครับแม่ครูก็จะได้ทำพิธีจุดเทียนเสริมชีวิตนะครับ เสริมโชคชะตาเปิดดวงและแจกทานแก่คนยากไร้นะครับ เยอะมากเลยครับผม แล้วก็สำหรับคนที่มาร่วมงานฟรีทุกอย่างนะครับ ในพิธีฟรีทุกอย่างนะครับ อาหารการกินมีให้กินนะครับผม แล้วก็ได้โชคลาภกลับบ้านอิ่มท้องโรงทานมื้อเที่ยงนะครับผม เนี่ย